อ่าง spectum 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 ทำตามอำเภอใจจะทำอะไรกันเลยตามเย่คลิปนี้ ผมจะมาเที่ยวโคราช แล้วก็ต่อไปชัยภูมิเลย ยาวๆกันไปเลย เย่ ตามไป เอ๊แล้วตอนนี้ เอ๊จากขับรถมาตอนนี้จิมมี่จิมมี่ครับ เราก็อยู่ที่โรงเรียนอะไรนะแก้งอะไรนะ
มาลีแก้งคร้อ
โรงเรียน มารีแก้งคร้ออะไรสักอย่างเอออยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ เพื่อที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเล่นดนตรีครับ จะบอกว่า spectum เล่นดนตรีเอ๊ะเราเล่นก็คือ spectum กับดาจิมมันก็คนเดียวกันแหละ โอเค เดี๋ยววันนี้มา sound check sound check sound check
Sound check
โอ้โหบรรยากาศโรงเรียนเขา นี่คือ บรรยากาศโรงเรียน ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกหอประชุมเหรอ
ใช่พี่มันเป็นหอประชุม
โอ้ยเด็กพี่เด็กเด็ก เด็กวัยใสเด็กวัยใสเต็มเลย เด็กวัยใสเด็กวัยใสเด็กวัยใสเต็มไปเลย เด็กวัยใสเต็มไปหมดเลย เขาจะพาเราเดินไปไหนเนี่ย เขาจะพาไปห้องสวัสดีครับพาพาไปห้องรับรอง ใช่ โอ้ย เด็ก เล่นในโรงเรียนจ้า โอ้ยยังมีเด็กอยู่เด็กเด็ก อันนี้เลิกเรียนแล้วเหรอครับอาจารย์
อ่าเหลืออีกสิบนาทีฮะ
อ๋อ
ซ้อมเด็กๆซ้อมกีฬาสี
เอ๊ะซ้อมกีฬาเอาพรุ่งนี้คืองานกีฬาสีเหรอ
กีฬาสี สัปดาห์อีกสองสัปดาห์
อ๋อโอเค กีฬาสีจะอีกสองสัปดาห์แต่เราซ้อมไปก่อนเลยเฮ้สู้สู้สีเขียวแน่เลยเอ้ยไม่ใช่ สีเขียวหรือเปล่าเอ้ย อ๋อมาเรีย จริงๆเราต้องอ่านมาเรียพระแม่มาเรีย พระแม่มาเรียรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว พระแม่มาเรียอยู่เราอยู่ที่เซนต์พอลมาเรีย จังหวัดชัยภูมิ รู้แล้วโรงเรียนชื่อเซนต์พอลมาเรีย แก้งคร้อจังหวัด ชัยภูมิเราก็หลงอยู่ตั้งนานว่าเอ้ยคือโรงเรียนอะไรโอเคตอนนี้รู้แล้วครับ เอ้นี่คือ ทีมงานวง ONHARD โอ้โหดูห้องห้องรับรองโรงเรียนซะก่อน
อ่ามันไม่มีตำแหน่งนะ ตำแหน่งที่บ้านที่โคราชมันไม่มีก็เลยใกล้สุดที่ชัยภูมิ เชิญครับตามสบายครับ
ครับ
ขอบคุณครับ อ่ะมีอะไรคุย
ก็อยากคุยเรื่องกิจกรรมพรุ่งนี้ว่าอะไรสรุปยังไงเจก็สรุปงานให้หน่อย
อ๋อ สรุปเลยเหรอหมายถึงเพราะว่ามันจะมี
เอาเออขอขอ
part ของโรงเรียน
part เช้าก่อนเพราะว่า
ครับก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็ยังไม่ต้องมาเร็วขนาดนั้นก็ได้คืองานจริงๆมันจะเริ่มประมาณเก้าโมงแต่ว่ามันจะมีพิธีเปิดประมาณแปดโมงสี่สิบห้า ครับก็ที่เชิญมาเป็นกรรมการ สามท่านตัวแทนตัวแทนโรงเรียนคนหนึ่งแล้วก็ตัวแทนผู้ปกครองคนหนึ่งสาม
เก็บบรรยากาศกันก่อนนะ
ก็พิธีเปิดก็ จะเปิด งานนะครับเดี๋ยวต่อแถวเดี๋ยวมีทีมงานจัดแถวให้พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับก็เด็กๆจะเปิดด้วยเพลง We Will Rock You อ่ะ โป๊ะ
แพง ตอนนี้นะครับ วง ONHARD นะครับ ONHARD กำลังเซตเครื่องเพื่อที่จะ sound check ของเขานะครับ ตอนนี้ ที่โรงเรียน อยู่ที่โรงเรียน มารี แก้งคร้อ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ คอนเซปต์นี่ มาเรียน มาร็อก ที่มารี คอนเซปต์คือ มารีมาเรียนมาร็อก มารีมาเรียนมาร็อกเออมารีมาเรียนมาร็อก มารีมาเรียนมาร็อกโอเค พาชม บรรยากาศ โรงเรียนดีกว่า ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงตรง นักเรียนเขาก็เลิกเรียนหมดแล้ว แต่ว่าจะมีนักเรียนบางส่วนที่มาเล่นบาสกันอยู่ที่สนามบาส จะทำการแสดงวันที่สิบเก้ากันยายนตอนบ่ายสองนะครับ แต่ว่า เรามา sound check กันวันที่สิบแปดกันยายน ตอนหกโมงเย็น เดินทางมาก่อนมันเป็นงานกิจกรรมของโรงเรียน ร่วมกับ ภาคเอกชน ไม่ใช่เอกชน พวกกลุ่มน้องๆอันนี้ดีกว่า วง ONHARD ซึ่ง เป็นวงที่อยู่จังหวัดโคราช มาจัดที่ชัยภูมินะ คิดถึงบรรยากาศตอนสมัย เรียนมสามเลย แต่โรงเรียนไม่ได้ นี่โรงเรียน เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะครับ ที่จังหวัดชัยภูมิ เมื่อกี้เข้าไปห้องห้องประชุมห้องห้องห้องรับรอง โอ้โห แต่งห้องเป็นหลุยหมด ไฮซอจริงๆเลย
ที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเพียงได้คอยดูแลอยู่
วง ONHARD ครับ ONHARD sound check ครับ
ก่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ หนักเพียงไหนถึงเธอไม่ยอมพูดไป หนักเพียงไหนถึงเธอไม่ยอมพูดไป
โอเค เมื่อกี้ก็วงโอเค เมื่อกี้ก็วง ONHARD นนท์นี่ครับนนท์ ONHARD ครับแล้วนี่ครับ
ชาวซิก
นี่ครับ นี่ยังยังเป็น
เย่
ONHARD อยู่ปะ
จิมมี่
จิมมี่จิมมี่ on the heart นะจิมมี่ on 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 heart on
เอาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
heart สวัสดีครับ ชื่อ
เติ้ลออนฮาร์ด
เต้นครับผมเต้น
เติ้ล ONHARD โอเค
สวัสดีครับ เต่า ONHARD ครับ
โอเค แล้วก็ตอนนี้สมาชิก ONHARD แล้วก็กับผมดาใจแรปทีมนะครับ แล้วก็เฮ้ย
เฮ้ย ทีมรับ
เดี๋ยวจะก็ทำการก็เรียกว่า sound check เสร็จแล้ว แล้วพรุ่งนี้เตรียมพร้อมที่จะโชว์กับงานมารีมาเรียนมาร็อก แล้วก็มาแรปด้วย ในที่อ่า The Rain หน้าฝน เอ้ย โอเค ยังไงใครอยู่ชัยภูมิก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะครับ ที่โรงเรียนมารี
แกล้ง
แก้งคร้อนะครับ อำเภอแก้งคร้อนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ภาวนาสาธุด้วยเถอะว่าพรุ่งนี้ฝนอย่าตกนะจะได้เดินทางกันง่ายๆ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าฝนตก ลำบากแค่เดินทางแต่ว่าสามารถดูคอนเสิร์ตได้เพราะเล่นในใต้หลังคาอย่างดี
ในโดม
เออ เล่นในโดมอย่างดีนะครับผม ไงก็ ไม่ให้ดูของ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 ไม่ให้ดูตอนเล่นจริงนะครับสำหรับคลิปนี้ให้ดูกันพูดพูดอย่างนี้นะครับ ใครดูก็ดูใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับ ฝากด้วยครับ spectum หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด spectum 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 ทำตามอำเภอจะจะทำที่อะไรก็แล้วแต่ตาม